สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณแม่สายเลาะนะคะ วันนี้นะคะแบมจะพาเพื่อนๆไปทำงานด้วยกันหนึ่งวันกับแบมนะคะ ห่างหายกันไปสักพักอีกแล้วนะคะ คิดถึงกันไหมคะเพื่อนๆ วันนี้แบมกลับมาแล้วนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าคนเก่าที่ยังไม่รู้นะคะว่าสามีของแบมทำงานอาชีพอะไรนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการเปิดอาชีพของสามีของแบมค่ะ ก็คือเป็นช่างทำหลังคานะคะ อาชีพทำหลังคานะคะ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควร เพราะว่าต้องทำงานอยู่บนที่สูงเนาะ แล้วเวลาจะขึ้นจะลงหรือว่าจะเดินบนหลังคานะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าเราอาจจะตกง่ายๆเลย บางทีเราฟังเพลงเพลินๆ คิดถึงชีวิตเรื่องราวต่างๆ แล้วเราก็ไม่ได้ดูนะคะ อาจจะตกลงไปได้ง่ายๆเลยเนาะ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควรเนาะ ก็ สำหรับคนที่กลัวความสูงนี่ก็ไม่เหมาะเลย อย่างแบมเนี่ย แบมไม่ชอบความสูง แต่แบมก็พยายามที่จะขึ้นมาลองทำด้วยตัวเองนะคะ ว่ามันยากแค่ไหน สำหรับอาชีพที่คุณสามีของแบม แล้วก็เจเนอเรชันของคุณสามีของแบมเนี่ย เขาได้ใช้อาชีพนี้ในการเลี้ยงดูครอบครัวมานะคะ ก็ส่งต่อกันไปรุ่นสู่รุ่นเนาะ ลืมบอกไปว่าหลังคาที่เราทำนะคะ เป็นหลังคาโฟมเนาะ ก็ในซานดิเอโกนะคะ มีแค่ไม่กี่บริษัทนะคะ ที่ทำหลังคาโฟมแบบนี้นะคะ งานส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นพวกทาสีนะคะ แล้วก็ตัดโฟมอันที่เสียออก แล้วก็พ่นใหม่นะคะ ส่วนมากงานทำความสะอาดบนหลังคาเนี่ยจะยากกว่าการทำหลังคาจริงๆซะอีก เพราะว่า มันจะมีบางจุดที่น้ำขังมานาน หรือว่าจุดตรงที่ ดินนะคะ มันไปเกาะไว้อย่างเงี้ย พวกขี้ฝุ่นมันทำความสะอาดยากมากๆนะคะ อย่างหลังคาอันนี้ที่ทำนะคะ ใช้ระยะเวลาทำความสะอาด สาม วันเต็มๆเลยนะกว่าจะเสร็จ แล้วก็มาพ่นโฟม ตัดโฟมให้เป็นรูปร่าง ให้เทียบกับพื้นนะคะ เรียบไปกับพื้นเนาะ ตอนช่วงทาสีแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เนาะ ไม่ต้องใช้ skill อะไรมากมาย แต่จะบอกว่าตอนที่ทำความสะอาดนี่ก็คือว้าวุ่นมากค่ะ เพราะว่าลมแรง อัดโฟมทีนึงหรือว่า พ่น ทำความสะอาดทีนึงเนี่ย ก็พวกขี้ฝุ่นต่างๆนะคะ ก็จะลงไปหาเพื่อนบ้าน จะบอกว่าว้าวุ่นมากๆเลย แต่ว่าเราก็ ทำจนชินอะเนาะ มันก็เลยไม่ได้ยากมากเท่าไหร่ แต่สำหรับแบมมือใหม่นะคะ ก็ยังเงอะๆงักๆอยู่ว่าเออทำอะไรก่อน ทำอะไรหลัง ทำอะไรดีนะคะ งานอาชีพช่างทำหลังคานะคะ จะบอกว่าหาลูกน้องยากมากเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างเสี่ยง แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ชายก็เถอะ แต่ว่าบางทีก็มีคนที่กลัวความสูงเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเสี่ยงมากๆเลย ในหนึ่งปีอย่างเงี้ยจะมีคนตกหลังคาแบบค่อนข้างเปอร์เซ็นต์เยอะนะคะในอเมริกา คนก็จะกลัวกัน แต่ว่าอย่างครอบครัวของสามีของแบมเนี่ยเขาก็ทำมานานเนาะ แล้วก็เขาเป็นคน อ่า เม็กซิกันนะคะ เป็นคนลาติน ก็หาพนักงานไม่ยากมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราพูดภาษาได้ เราก็รับลูกน้องที่พูดตรงๆก็คือมาจากฝั่งทางเม็กซิโกนะคะ เดี๋ยววันหลังแบมจะทำคลิปให้ดูนะคะว่าการไปรับลูกน้องหรือว่าไปหาลูกน้องใหม่เนี่ยต้องทำยังไง คือที่นี่นะคะเขาก็จะมี Home Depot เหมือนแบบ Home Pro บ้านเรานะคะ ขายอุปกรณ์การช่างต่างๆเนาะ เขาก็จะไปยืนอยู่ตรงข้างหน้า Home Depot นะคะ ตอนช่วงเช้าๆแต่เช้าเลยเพื่อที่ว่าจะรอให้มีนายจ้างนะคะ เข้ามาถามว่าสนใจจะไปทำงานไหม ถ้าเขาสนใจตกลงราคากันได้ตกลงอะไรกันได้อย่างเงี้ยเขาก็จะขึ้นรถไปกับเราเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆ เมืองไทยมันก็มีแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเห็นในอเมริกานะคะ แล้วคนก็จะยืนกันเป็นกลุ่มเป็นกระจุกเยอะมากๆเลยเนาะ ก็ใครดีใครได้นะคะ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ว่ามาหางานนะคะ ตั้งใจมาหางาน บางคนเขาก็มาเพื่อที่แบบเหมือนออกจากบ้านมาเพื่อไม่ให้เมียด่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาแฮงเอาท์กันทั้งวัน ก็แล้วแต่บางคนนะคะ แล้วลูกน้องของสามีของแบมส่วนใหญ่ก็มาจากที่ Home Depot โดยส่วนใหญ่นะ แต่ก็ทำกันมาบางคนก็อยู่กันมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะประสบการณ์ของการหาลูกน้อง แต่ว่าถ้ามีโอกาสถ้าเราต้องการลูกน้องเพิ่มอย่างเงี้ย เดี๋ยวแบมจะทำคลิปให้ดูนะคะว่าทำยังไงแล้วก็ อ่า เป็นยังไงนะคะที่หน้า Home Depot วิธีไปหาลูกน้องเนาะ อย่างบริษัทสามีของแบมนะคะ เป็นบริษัทเล็กๆ ก็จะมีพนักงานแค่ไม่กี่คนนะคะ เราก็จะเลี้ยงมื้อเช้า มื้อกลางวัน อ่า ให้พนักงานนะคะ แล้วก็จะมีน้ำดื่มโซดาต่างๆนะคะ ให้ลูกน้อง เพราะว่าอย่างบริษัทอื่นนะคะ หรือว่าอาชีพอื่นอย่างเงี้ย เอ่อ ที่เป็นงานก่อสร้างอะ ทุกคนจะต้องเตรียมอุปกรณ์การกินหรือว่าน้ำอะไรของตัวเองไป อุปกรณ์แบบพวกถุงมือ พวกที่รองเข่าอะไรเงี้ยของตัวเองไป เพราะว่าลูกน้องของบริษัทสามีของแบมนะคะ เขาก็เคยลองออกไป อ่า ไปบินด้วยตัวเองแล้วนะคะ แล้วเขาก็กลับมาเพราะว่า อ่า รายได้อาจจะดีกว่าของบริษัทสามีของแบม แต่พอมาหักแล้ว หักนู่นหักนี่แล้วอ่ะ ก็ไม่เหลือนะคะ ใดๆก็คืออย่างบริษัทของสามีอย่างเงี้ย ก็จะเลี้ยง เลี้ยงลูกน้อง อย่างสมมติหนึ่งโปรเจกต์จบอย่างเงี้ย เราก็จะเลี้ยงร้านอาหารแบบดีๆให้หนึ่ง อ่า ให้หนึ่งครั้ง แล้วก็อย่างอาหารมื้อกลาง มื้อเช้ากับมื้อกลางวัน มื้อเช้าจะเป็นกาแฟกับโดนัท หรือว่าแซนด์วิชนะคะ ส่วนมื้อกลางวันอย่างเงี้ย ก็จะเป็นพวกแบบเฝอ หรือไม่ก็เป็นพวกอาหารที่มันกินอยู่ท้อง ไม่ก็ฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเราก็ให้ลูกน้องอิ่มทุกคน ถ้าลูกน้องทำงานดีจบงานก็เขาก็จะมีสิทธิ์ขอนะคะ ว่าเขาอยากจะไปทานร้านไหนกัน เขาก็จะเป็นคนเลือกร้านเลือกอาหารแบบไม่อั้นให้ลูกน้องนะคะ แล้วอย่างหนึ่งโปรเจกต์อย่างเงี้ย มันก็จะบางทีก็ทำประมาณ อ่า หนึ่งอาทิตย์หรือว่าสิบวันบางทีเนาะ ก็ไม่ได้นานมากนะคะ คือได้กินกันจุกๆตลอดเวลาเลย จะบอกว่าลูกน้องแต่ละคนนี้ก็คือหุ่นหมีทุกคน นั่นแหละก็เป็นประสบการณ์ของ อ่า ทำหลังคานะคะ อาชีพช่างทำหลังคา แล้วก็ ทำกับบริษัทครอบครัวของ อ่า ของคุณสามีนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณสามีก็ทำบริษัทแยกออกมานะคะ จาก อ่า ครอบครัวของคุณสามีก็คือ อ่า น้องชายกับพ่อเขาก็เปิดบริษัทแยกไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเย็นในการเตรียมของสำหรับวันพรุ่งนี้ ใดๆก็คือถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ เราอยากเห็นการทำงาน การใช้ชีวิตประจำวัน การอยู่อเมริกานะคะ อาชีพงานก่อสร้างเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ว่าอยากเห็นวิดีโอแนวไหนอีก เดี๋ยวแบมจัดให้งามๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวช่ำๆเลยเนาะ แต่วันนี้แบมขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ